จอมอนิเตอร์สำหรับเล่นเกมในช่วงปี สองพันยี่สิบ นี่เรียกว่ามีการแข่งขันที่สูงมากๆ หลายๆแบรนด์ครับทำออกมาได้ราคาดี สเปคดี น่าใช้กันทั้งนั้นเลย เช่นเดียวกันกับ Legion ครับ by Lenovo ซึ่งหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย Legion ทำจอด้วยเหรอ ใช่ครับ ทำด้วย และที่สำคัญราคาดี สเปคดี ฟีเจอร์ครบ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ refresh rate สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ครับ หน้าจอแบบ ไอ พี เอส ในราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท พร้อมกับเทคโนโลยี G-Sync Compatible อีกด้วยนะ เริ่มสนใจกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันได้เลย สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนนะครับ ด้านซ้ายมือของผมและด้านหน้าของเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คือ Lenovo Legion วาย สองห้าสองห้า นะครับ เป็นจอมอนิเตอร์สำหรับ gaming สำหรับ e-sport ครับ จากแบรนด์ Legion ที่หลายๆคนทราบกันดี รู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะ ซึ่งปกติ Legion หรือ Lenovo เนี่ยเขาจะดังมากๆในกลุ่มของ Gaming Notebook ใช่ไหมครับ แต่ในครั้งนี้ฮะเขาหันเหมาทำจอมอนิเตอร์ครับ ซึ่งจริงๆแล้วมอนิเตอร์จาก Legion นี้ก็มีมานานแล้วนะ แต่อาจจะไม่ได้ดังในกลุ่มของเกมเมอร์กลุ่มผู้ใช้งานทั่วไป ส่วนใหญ่จะอยู่ในองค์กร โรงเรียนนะครับ สถานที่ราชการต่างๆนะครับ แต่รอบนี้เป็นจอเกมเมอร์ gaming ที่น่าสนใจมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดหน้าจอนะครับที่เขาใส่มาให้เป็นขนาดสำหรับ e-sport player เลย นั่นก็คือ ยี่สิบสี่จุดห้า นิ้วนะครับ มาพร้อม panel นะครับ ไอ พี เอส ครับ มี refresh rate อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ panel จอนะครับแบบ ไอ พี เอส ให้ค่าสีที่ตรงในระดับหนึ่งเลย เพราะมีค่าสี เอส อาร์ จี บี อยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกเหนือจากการเล่นเกมแล้วสลับสับเปลี่ยนไปตัดต่อวิดีโอทำ content creator ทำงานภาพอะไรต่างๆ ก็เพียงพอนะครับ มาพร้อมกับฟีเจอร์ต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นนี่ฮะที่แขวนหูฟังบริเวณด้านข้างของตัวจอ พร้อมการดีไซน์ที่เรียกว่าเป็นแบบสไตล์ minimalist ครับ แต่มันจะแปลกอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ขาตั้งนะฮะ ถ้าสังเกตดูเนี่ยจะเป็นรูๆนะครับ ข้างละสามรูแบบนี้นะครับ เจาะมาแบบนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเจาะมาทำไมนะฮะ อาจจะเป็นเรื่องของการลดน้ำหนักของตัวจอหรือเปล่า แต่ผมว่าไม่น่าใช่ น่าจะเป็นเรื่องของการดีไซน์ที่แบบเก๋ๆมากกว่านะครับ เพราะถ้าสังเกตกันดูดีๆ ฐานของตัวจอด้านในเนี่ย จะมีเป็นสีฟ้าอยู่ด้านในด้วยนะครับ ตัดกับสีดำค่อนข้างสวยงามนะครับ แล้วก็ฐานด้านหลังของตัวจอจะเป็นเหล็กทั้งดุ้นเลยนะ ดูแบบมินิมอลดีเป็นเหล็กแท่งตรงๆแบบนี้นะครับ พร้อมด้านล่างจะมีขีดเอาไว้ตรงนี้นะครับ เป็นเหมือนระนาบวัดระยะ มันจะสามารถจดจำได้นะครับ ว่าเราหันจอไปประมาณไหน เอาไว้ remind ตัวเราเองเวลากลับมาใช้จอหรือมีคนอื่นมาใช้จอของเรา เราสามารถสังเกตได้หรือปรับได้แบบที่เราชอบนะครับ นอกเหนือจากนี้จุดเด่นของตัวจอ ยังมีอีกหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการที่สามารถบิดจอแบบนี้ได้เลยนะครับ อ่านแชทบิดเป็นแบบแนวตั้งได้สบายๆแบบนี้ ที่สำคัญคือ มันบิดได้สองด้านเลยนะฮะ นี่ฮะ บิดแบบนี้ได้ทั้งสองด้านเลย เรียกว่าเด็ดดวงมากๆ ที่สำคัญนอกเหนือจากการบิดแล้ว มันยังสามารถปรับสูงปรับต่ำได้นะครับ แล้วก็ก้มครับเงยได้เช่นกันอ่าแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง บิดแบบนี้นะครับ นี่โอ้โห ครบถ้วนครบครันเหมาะสำหรับเหล่าสตรีมเมอร์มากๆนะครับ บางทีเราไม่ได้ใช้แค่จอเดียวใช่ไหม เรามีเจ้า Legion วาย สอง ห้า สอง ห้า สอง ตัว เราสามารถเอาจอตัวหนึ่งเป็นจอ main ในการเล่นเกมในการ stream และอีกจอหนึ่งตั้งเอาไว้นะครับ เอาไว้สำหรับอ่านแชทก็ได้ แล้วถ้าเราไม่อยากจะซื้อที่แขวนหูฟังนะครับ เดี๋ยวลองแขวนให้ดูแล้วกัน มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ อ่าแบบนี้เลยนะครับ แขวนได้อย่างง่ายๆเลยนะฮะ แต่น่าเสียดายนิดนึงนะครับ จอตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่มีลำโพงมาให้ในตัวนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าด้วยราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท ผมว่าได้ขนาดนี้ก็คุ้มแล้วนะ ถ้าอยากจะได้จอที่มีตัวลำโพงในตัวมันก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นตัวท็อปนะครับ ตัว ยี่สิบเจ็ด นิ้ว อันนั้นจะเป็น G-Sync ที่เป็นตัว G-Sync แท้ แล้วจะได้ตัวลำโพงด้านล่างด้วยนะครับ นอกเหนือจากฟีเจอร์ภาพรวมที่ผมพูดถึงไปแล้วนะครับ ตัวจอตัวนี้จะมีพอร์ตเชื่อมต่อที่ค่อนข้างครบเหมือนกัน เพราะมาพร้อม DisplayPort หนึ่ง พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ หนึ่ง พอร์ตนะครับ เป็น Audio Jack อีก หนึ่ง พอร์ต รวมไปถึงมี ยู เอส บี Hub ให้ด้วยนะครับ ดังนั้นเอาเมาส์ เอาพวก Wi-Fi Receiver หรือเมาส์ Wireless เนี่ยมาเสียบกับตัวจอเป็นตัว Hub ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปเสียบเครื่อง ก็เหมือนกับการขยายพอร์ตเพิ่มเติม โดยที่ไม่ต้องซื้อ hub แยกอะไรแบบนั้นเลยนะครับ ส่วนการดีไซน์ด้านหลังของตัวจอก็มาเป็นสไตล์รูนะครับ เป็นตัวระบายความร้อนด้านหลังนะฮะ ส่วนด้านหลังนะครับในส่วนของบานพับของตัวจอนะครับ บริเวณที่ยึดกับขาตั้งกับตัวจอเนี่ย ตรงนี้สามารถที่จะถอดออกมาเพื่อติดตั้งตัว Versa Mount Stand ได้นะครับ บางคนอาจจะใช้ สอง จอ บางคนอาจจะใช้ สี่ จอ ก็เอา stand มาหนีบได้เลยนะครับด้านหลังก็ดีไซน์เรียบๆตามสไตล์ของ Lenovo นะครับ ส่วนด้านหน้าเองอ่ะลืมพูดถึงไปไม่ได้เลยนะครับ คือการดีไซน์ของเขา ถ้าสังเกตดูนะฮะ ตัว Lenovo เองเนี่ยจะใช้การดีไซน์ใน กลิ่นอายของทาง ไอ บี เอ็ม นะครับ กลิ่นอายของทาง Lenovo อย่างชัดเจนเลยนะ ถึงแม้จะเป็นซีรีส์ gaming แต่ก็จะเป็นการดีไซน์แบบมินิมอลนะครับ ถ้าสังเกตดูขอบด้านข้างนี่จะเนียนกริบเลย เรียกว่าขอบนี่บางมากตัวกรอบจอเนาะ จะไม่มีกรอบจอหนาแบบเทอะทะแล้วนะครับ แต่ด้านล่างนะฮะเขาก็ยังมีตัวนี้ครับเป็นแผงควบคุมที่อยู่ด้านล่างบริเวณด้านขวามือของผู้ใช้นะครับ ซึ่งบอกตรงๆเลยว่า ดูแบบ old school มาก ๆ เลยนะฮะ เพราะส่วนใหญ่จอ gaming ในปัจจุบันเขาจะย้ายตัว โอ เอส ดี หรือตัว control ตัวนี้เอาไว้ด้านล่างจอ หรือเอาไว้ด้านหลังจอกันแล้ว แต่ตัวนี้ยังคงเอกลักษณ์เอาไว้ด้านหน้าอยู่นะครับ บางคนอาจจะชอบครับด้วยความคลาสสิกของเขา แต่บางคนที่ชอบความ modern อาจจะไม่ชอบ อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆตัดสินใจแล้วว่าชอบไม่ชอบอย่างไรนะครับ ซึ่งในการใช้งานจริงผมว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายหรอก อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวไลฟ์สไตล์ของแต่ละบุคคลมากกว่านะครับ พร้อมกันนั้นตัวจอก็จะมีเรื่องของสเปคเพิ่มเติมมาให้ได้ดูกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดของจอ ยี่สิบสี่จุดห้า นิ้วนะครับ เป็นตัวความละเอียด Full เอช ดี นะครับ Panel เป็น ไอ พี เอส นะครับ จอเป็นแบบ สองร้อยสี่สิบ Hz อัตราการตอบสนองนะครับ หรือ Response Time ต่ำสุดนะฮะ อยู่ที่ หนึ่ง millisec นะครับ พร้อมกันนั้นรองรับ FreeSync Premium หรือจะใช้กับตัว G-Sync Compatible ผ่านตัว System ที่รองรับกับการ์ดจอค่ายเขียวก็ยังได้นะครับ ตัวนี้ข้อดีก็คือต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ เส้นเดียวตัว G-Sync Compatible มาเลยนะครับ แล้วก็สามารถเปิดตัวจอได้ที่ สองร้อยสี่สิบ Hz ด้วยเช่นกันนะฮะนี่ก็คือในส่วนของภาพรวมของการดีไซน์ของตัวจอนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกัน แล้วก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าตัวจอตัวนี้คุ้มไม่คุ้มอย่างไรในมุมมองของ ADBIG นะครับ ตามไปดูกันเลย ในส่วนของ โอ เอส ดี นะครับ แล้วก็ปุ่ม Control นะครับ ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ ตัวจอตัวนี้ก็จะมีหลากหลายปุ่มเลยให้เลือกกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก ปุ่มนะครับ ก็ ห้า ปุ่มแรกจะเป็นปุ่ม Control และปุ่มสุดท้ายจะเป็นในส่วนของปุ่ม Power นะครับ หลักๆ นี่กดไปนะครับ จะเป็นปุ่มในส่วนของตัว โอ เอส ดี เลยนะฮะ เราสามารถที่จะ control ต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายนะครับ ในหัวข้อแรกสำหรับการควบคุมของตัวจอนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ detail ของตัวจอนะครับ ว่าจอรุ่นนี้เป็นรุ่นอะไร ตัวเฟิร์มแวร์อะไร ความละเอียดเท่าไหร่ refresh rate อยู่ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมเซตไว้ที่ refresh rate สองร้อยสี่สิบ Hz นะครับ ต่อสัญญาณผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะ สองจุดศูนย์ เนาะ รวมไปถึงก็จะมีการตั้งค่านะฮะ เยอะแยะมากมายเลย อย่างในส่วนตรงนี้นะฮะ จะเป็นการตั้งค่า ภาพรวมของตัวจอนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นความสว่าง ฟีเจอร์ ดี ซี อาร์ นะครับ ความอิ่มตัวของแสง Contrast Dark Boost ต่างๆ นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของหัวข้อที่เป็นอุณหภูมิของสีของตัวจอนะครับ เอส อาร์ จี บี นะครับ Low Blue Light เอส อาร์ จี บี นะครับก็จะเป็นฟีเจอร์สำหรับเวลาเราตัดต่อนะครับ ในส่วนของ Low Blue Light นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวการใช้งานหน้าเว็บทั่วไปนะครับ แล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งนะครับจะเป็น game mode นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เราสามารถที่จะเลือกโปรไฟล์ของสีในการใช้งานบนตัวจอได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด เอฟ พี เอส นะครับ โหมดแข่งรถ Racing อาร์ ที เอส หรือโหมดเกมนะครับ รวมไปถึงยังมีในส่วนของตัว Overdrive ที่เป็นการลดตัวอัตราการตอบสนองของตัวจอนะครับ รวมไปถึงยังมีในกลุ่มของการเปิด เอช ดี อาร์ บนตัวจอนะครับ FreeSync นะครับ แล้วก็ตัวนับ frame rate นะฮะ เช่นกันกับการตั้งค่าโดยภาพรวมเช่น Auto Source ในเรื่องของภาพ พอร์ตเชื่อมต่อ Display Port เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ตัวการตั้งค่าภาพรวมของตัวจอนะครับ เช่น ยู เอส บี Charging ผ่านตัว Hub นะฮะ ภาษานะครับ ความใสของ โอ เอส ดี On Screen Display แล้วก็ Reset ค่าจากโรงงานนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ปรับแต่งได้ค่อนข้างง่ายอยู่นะฮะสำหรับตัวจอ Legion ตัวนี้ครับ ก็เรียกได้ว่าจ่ายเงินไป เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ได้สเปค ได้ฟีเจอร์ค่อนข้างครบขนาดนี้นะฮะ โอ เอส ดี ใช้งานง่าย มีที่แขวนหูฟังในตัว ยู เอส บี Hub ด้านหลังเยอะๆ พอร์ตเชื่อมต่อค่อนข้างครบ ผมมองว่า Legion วาย สองห้า สองห้า ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจอที่น่าสนใจนะครับ ในแง่ของสเปคและฟีเจอร์ครับ แต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมขัดใจนะครับ ก็คือไอ้ปุ่มกดที่บอกตั้งแต่แรกนี่แหละ ว่ามันโชว์มาแบบนี้เลย โอเคนะครับ มันสะดวกมากๆในการใช้งาน แต่เราอยู่กับจอตัวนี้ทุกวันทั้งวันนะฮะ บางทีดีไซน์แบบนี้มันอาจจะดูล้าสมัยไปนิดนึง ถ้าเอาตัว โอ เอส ดี ย้ายเข้ามาไว้ด้านล่างหรือด้านหลังได้เนี่ย มันจะแจ่มมากๆ ซึ่งนอกเหนือจากไอ้ส่วนนี้แล้วเนี่ย ผมว่าเจ้า Legion ตัวนี้เป็นจอที่ perfect มากๆเลยนะสำหรับการเล่นเกมเพราะหนึ่งเลย ราคาไม่ได้สูง สอง เลย สเปคดีมาก สาม เลยนะครับ ดีไซน์ในภาพรวมก็แปลกและแหวกแนว บ่งบอกตัวตนเป็นเกมเมอร์ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ และที่สำคัญ มันใช้งานเล่นเกมได้ค่อนข้างดีเลยนะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจจอสำหรับเล่นเกมในกลุ่มของ e-sport อยากได้จอในราคาที่ไม่สูงมากนักนะครับ ไม่ถึง หมื่น บาท แต่ได้ฟีเจอร์ครบๆ แน่น ๆ แบบนี้ ลองดู Legion Y สองห้าสองห้า ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกละกันนะครับ ราคาไม่แพงกำลังดีนะครับ ตอบโจทย์กับการเล่นเกมโดยเฉพาะเกม First Person ที่ได้รับความนิยมได้เป็นอย่างดีในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น ซี เอส โก พับ จี หรือแม้แต่ ซี โอ ดี ผมว่าได้เปรียบมากๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้าเพื่อนๆ อยากจะได้จอที่ใหญ่ๆ กว่านี้ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ยี่สิบเก้า นิ้ว สามสิบสอง นิ้ว สามสิบสี่ นิ้วทาง Legion เอง เขาก็มีให้เลือกนะครับ ลองไปส่องๆดูได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ หรือแม้แต่ส่องดูได้ในร้านค้าออนไลน์นะครับ ในช่วงราคาของจอตัวนี้ก็มีอีกหลายทางเลือกให้เลือกกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทาง Legion ที่เอื้อเฟื้อตัวจอมาให้ได้ลองเล่นกัน ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้รีวิวจอตัวไหนหรือผลิตภัณฑ์ตัวไหน พิมพ์ไว้เลยใต้คอมเมนต์ ถ้าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ